ก็สวัสดีชาว Roblox กันด้วยนะจ๊ะก็อยู่กับผมฟรองนะผมก็ คลิปนี้ก็ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ เจ้าตัวแบ็ค ตัวนี้นะฮะโกคูแบ็คตัวนี้นะก็มีหลายๆคนพูดก็ เขาว่าดีกว่าฟิเซอร์นะครับก็ฟิเซอร์6ดาวนะฮะ golden ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมา ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโดยที่ผมจะเอา2ตัวนี้ ลง Infinity นะก็เวล20ทั้งคู่นะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะก็หลักๆก็ มันต่างกัน นิดๆหน่อยๆครับผมก็เจ้าฟิเซอร์ก็จะเป็น เรื่องของระยะนะฮะก็จะไกลกว่าเจ้า โกคูแบ็กนะส่วนโกคูแบ็ก มันก็จะ damage เยอะกว่าฟิเซอร์นะฮะซึ่ง คลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวก็ จะเปิดไป2จอนะก็เดี๋ยว มาดูกันว่าเราจะได้ไปถึง wave ที่เท่าไหร่นะส่วน damage ผมดูไม่ได้เพราะว่าเล่นในโทรศัพท์นะ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย
โอเคครับผมก็กลับมาอยู่ในคลิปกันแล้วนะครับ ผมจะ อัดตั้งแต่ wave 15เป็นต้นไปนะฮะเพราะว่าประมาณ wave 14-15 ผมจะวางได้ครบ 8 ตัวพอดีนะ ซึ่ง ความต่างกันมันก็มีแค่ damage กับระยะกันแค่นั้นนะฮะก็ เรื่องการใช้ผมว่า Story Mode ฟรีเซอร์ก็ยังคงดีอยู่นะฮะก็ เจ้า Golden Freezer นะครับผมใช้เงินยอดรวมทั้งหมดในการวางก็ 4,550 ซึ่งในทางกลับกันแบ็กโกคูใช้ทั้ง 5,300 เลยนะก็ Story Mode ยังไงก็คงจะเป็น Golden Freezer อยู่ดีนะครับ ส่วน Infinity Mode ก็ต้อง ยกให้เจ้าแบ็กโกคูนะครับผม ถึงระยะมันจะสั้นกว่าก็เถอะแต่ damage มันนำกว่าอยู่แล้วนะ ก็ เราก็จะไปได้ ถึง wave ไหนเดี๋ยวเรามาดูในคลิปกันดีกว่านะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ เจ้า 2 ตัวนี้นะฮะ ก็ผมเอามาเปรียบเปรยให้ดูเลย Infinity Mode นะ ซึ่ง จบ wave ที่ประมาณ 37 นะฮะ ก็ประมาณทั้งคู่เลยนะ ส่วนเจ้า แบ็กโกคูเนี่ยเกือบ 38 นะฮะ ซึ่ง มันก็ใกล้เคียงกันแล้วฮะ แต่ดูช่วงเวลาที่ มอนหลุดก็โกลเด้นฟรีเซอร์จะหลุดตอนช่วง wave 35 นะฮะ ซึ่งช่วงนั้นจะหลุดเยอะมากมากในขณะที่แบ็กโกคู ไม่ค่อยหลุดนะ แต่ก็จบใกล้ๆกัน ส่วนเรื่อง damage ผมก็คง คิดว่าน่าจะเป็นส่วนของแบ็กโกคูนะฮะ ที่ damage เยอะกว่านะ ซึ่ง ทั้งคู่ก็ใช้ในสถานที่ที่แตกต่างนะโกลเด้นฟรีเซอร์ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะตก meta ขนาดนั้นนะ แต่ถ้าแบ็กโกคูมันมาใน 6 ดาวก็น่าจะตกไปแล้วนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเราก็รอติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ พี่กว่าจะมีเวลาก็เนี่ยแหละ พอมีเวลาพี่ก็ทำให้ละ นะ บางครั้งก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะ เดี๋ยวเราจะลองไปพวกแนวอื่นบ้าง พวกวันพีซบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะ ซึ่งคลิปนี้ก็จบไว้เพียงนี้ครับ ผมบ๊ายบายจ้า